แฟนเพลงวง คาราบาว ใจหาย แอ๊ดคาราบาว ประกาศยุบวงตอนนี้วงก็มีไอ้พวกแก่ๆป่วยกันแล้วสี่คน จะเลิกในปีหน้าหลังคอนเสิร์ตวงครั้งสุดท้าย ทำเอาแฟนเพลงวง คาราบาว หลายคนสะเทือนใจไม่น้อยหลังทราบข่าวประกาศยุบวง โดย แอ๊ด คาราบาว หรือ แอ๊ดยืนยงโอภากุล เผยขณะไปเล่นที่งานบอมสินเจริญฟันมีดโน ศูนย์จุดสี่ ซึ่งช่วงหนึ่งของงานแอด คาราบาวได้เล่าการเดินทางของวงกว่าจะมาวันนี้ผ่านอะไรบ้างที่ผ่านมา และเติบโตมาจนถึงทุกวันนี้เราเป็นอิสระไม่ได้เป็นขี้ข้าใคร ถึงแม้ว่าจะอยู่กับ Warner Music Thailand แต่เราก็ไม่เซ็นสัญญาและเขาไม่ได้เอาเปรียบเราแต่ตอนนี้วงก็มีไอ้พวกแก่ๆ ตอนนี้ก็ป่วยกันแล้วสี่คนในวงคาราบาวและจะเลิกในปีหน้าหลังคอนเสิร์ตวงครั้งสุดท้าย และวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะเลิกไปเลย มันเป็นความจริง มันไม่ไหวมันแก่กันหมดแล้วสามวันดีสี่วันไข้มันถึงเวลาที่เราต้องยอมรับความจริงว่าเราแก่ แต่เรายังเก๋าอยู่แอ๊ด คาราบาวกล่าว ทั้งยังบอกต่อว่าต่อไปตนเองจะยังคงทำงานเขียนเพลงและทำดนตรีต่อไปร่วมกับนักดนตรีรุ่นใหม่ๆ ส่วนสมาชิกคนอื่นๆจะไปทำอะไรก็สุดแท้แล้วแต่ละคนเลย